เขตเขาไกล
ไปเลยคิงโลไปเลย
Be careful
เยเลงโอเค be careful
เราตัวเอนเกจไปเลย
Let
หนีกลับครับ
เวส
Go double C Be careful they shallow อยู่นะ
มันมีงูแต่กูเช็คให้สไปหัวมิดเสื้อมิด
อือฮึ
ฮอลโลฟอยหัวกูเช็คหัวนายให้มึงมี
อือฮึ
50 50%
แดง
ตอบมึงมาร์คให้หน่อยดิคัมเปิมน่ะ
อือฮึ
มา
อะไร
เดน
แล้วเดฟ
ใครวะ
เกตเดนเกตเดบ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 ฮิวฮิวมีฮิวมีฮิวมี
ใครคือคัมเปอร์
ชื่อ ยาแกม ยาแกม
โอเคโอเค
ทำอะไรไม่ได้เขาออกไปรีเซ็ตไกล
อืม
มึงต้องบอกให้อุ่นๆมึงอะโยนเข้ามาในเอนเกตไม่งั้นซวยแน่
เออ อืม
กูบอกเลย
โยลุกโยลุก
มึงเอา
มีแล้ว
อีชาโลโอ้โหโหโหเฟิร์สโหเฟิร์ส
เฮดบัตแน่เฮดบัตแน่กูบอกเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีที่โหโห be careful be careful
มาแล้วเดฟ
be careful เดบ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 โยลุก south east shallow on the tank 5 4 3 2 1 south east shallow on the tank now on the tank now
กูมาเขียวนะเว้ยกูมาเขียว
come back
แล้วกลับไป
เย้
โอ้โห you can stay here right เกตกี่ปี
ประตู 10% ประตู 10%
come come out come out come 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 kick in kick in kick in
4 3
ที่มันเอาแฮมเมอร์มาทุกคนเลยวะเฮีย
2 1ระวัง เดี๋ยว over the wall over the wall over the wall
You can stay around here be careful over wall be careful over wall การรุนฟอนต์การรุนฟอนต์การรุนฟอนต์
เอ้ย careful over the wall จะไปยืนติดกันทำไมล่ะกูบอกให้ careful มึงก็ยืนหลบกันสิไอ้หน้าเหี้ยทั้งหลาย ขี้หีตรงนั้นมันโดนนะเพื่อน
Be careful
ตรงนี้มันก็โดนแหละ แต่ว่ามันปลอดภัยนิดหน่อย
Be careful Be careful they shallow นะ It's fake
เฟก มันจะเอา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 
การดูหน่อย
ระวัง be careful be careful การรุน
มีการ ดูปะ
the front การรุน the front keep การรุน keep การรุน keep การรุน
มันจะทุบมันจะทุบ
เอ๊ะ
เฟกเฟก
เฟกเฟกเฟกของจริงแน่ของจริงแน่
ของจริงแล้วต่อไป
โอ้โห be careful be careful
มันการรูน
ไม่เป็นไรบอลไม่ต้องรีบเว้ยถือเอนเกตไว้
อืม
70 70
เล่น middle room
อืม อืม
ระวัง near the wall เนี่ย near the wall careful
Be careful on the wall the wall นะ be careful on the wall gate check gate check the gate check the gate
fake fake fake
มันรอทางอีทอยู่อะ
70 70 50 50
50แล้ว
อืมอืม โอ้ be careful เล่น gate
เดนเกตเดนเกต
Look south east shallow on sunny you see sunny after 9 armor 5 4 3 2 1 engage now engage now engage now
จะกลับ over the wall แน่ 7
Come back come back come back kick in kick in kick in
3
อืม
2
ไปเล่นหลอดรูมเลย
10% 10%ไปเลยกลับเลย
1
ไม่เล่นห้องเนี้ยเล่นไปเล่นห้องบน
เดฟเดฟบอสเดฟบอส
เดฟอนหน่อย เดฟอนหน่อย
Def front def front def front def front come back
เออกันรูนฟอนหน่อย เฮลฮิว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 
come back come back
ฟอนหน่อยฮิวฟอนหน่อย
come back look come back come back come back look south east over the wall look south east over the wall 5
ไม่ได้ไม่ได้
4 3 2 1 south east over the wall now south east over the wall now hello come back come back everyone come back everyone go back
3 3
go to the north
2 1 they haven't get อย่าทิ้งห้องกลางเล่นได้
but ผมไม่อยากเล่นห้องกลางเลยว่ะผมอยากจะหลอกเขาเข้ามาข้างในอ่ะ
มึงเล่นห้องกลางได้มึงแบงค์ทางซ้ายนี่ไง
เออโอเคโอเค Be careful south over the wall be careful south
แต่ว่าโชว์แม้มึงโดน แน่
วางลองโชก
be careful south over the wall be careful slowly run on the choke การ
ระวังโชกกลับมา
run on the choke take west side you can kick the door out okay Then gate, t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 hen gate.
เด็บเด็บเด็บ เด็บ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 
North east 5 4 3 2 1. North east now, north east now, north east now. On the tank, on the tank, on the tank. Come back, come back.
เกือบตาย
8 7เอาคนในแบงค์ทาง ซ้ายอย่าให้เพื่อน
Take west more if you can take west more.
มึงไปยืนคา ไอ้นั่นด
เฮ้ยีกูพูดอยู่ ไม่ได้ยินไง
มาแล้ว3 วิมาแล้ว
มีเอนเกตแล้วนะมีเอนเกตแล้วนะ
Be careful, be careful.
มันจะ สโลว์
Reset, reset, reset. Guard rune the front. Can you guard rune for my tank?
มีเอนเกตนะเฟก
เฟกเฟ
เอ๊ะ
Fake, fake, it's fake, it's fake.
กเฟก เฟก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 
กัดลุ้นกัดลุ้น
คลิก คลิกเฮลไฟอ่ะมันลุก
กัดลุ้นเด็บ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 
Then gate, then gate, then gate, then gate,
เด็บบอดเฮ้ย
then gate. Look, I got a fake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 . After nine armor, after nine armor, okay. After nine armor, 5 4 3 2 1. After nine armor now, after nine armor now. Good hit.
สวยเอาลงนะแก ปู
Come take west, take west side, take west side.
4
คัมเปอร์ตายตัว
3
เออ take west side.
2
Take west side more, take west side more.
1 เต็มทับเต็มทับจัดสเปซอ่ะจัดสเปซ
Just spread around here, just around here. We gotta bait them in, okay?
กว้างๆหน่อย
They shallow the front, they shallow the front.
เด็บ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 เก็บละ
Ho, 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 ho. Can you kidnap them? Can you kidnap them?
GA หลังได้ GA หลังได้แบบเยอะมาก
You kidnap, walk, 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 walk. Can you cut on the front?
นั่นแหละ
Cut on the front. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk.
มา
Hold.
เฮ้ยมันจะโอเวอร์รอเดลูกิ้งโอเวอร์รอ
Look, 5 4 3 2 1. On me now, on me now, on me now, on me now.
สวยเดลูกิ้งโอเวอร์
ไอสวยมาก
Good hit.
รอเดลูกิ้งโอเวอร์รอ
Take west, take west, take west, take west. Be careful, they over the wall.
เอามันฟูออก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 
อ้าวออกก็เลย
ไอตัวนี้หลุดไอตัวนี้หลุด
ก็อยู่ เฮ้ยเฮ้ย kidnap, kidnap, kidnap.
ให้กูเทป
มันลูกิ้งโอเวอร์รอนะ
Be careful, be careful. They come back, they come back, they come back.
มันเทินนะมันเทินนะมันเทินนะ มันเทินมันเทิ
Guard rune front, guard rune front, guard rune front, guard rune
นมันเทิน
เดฟเดฟ ฟอนเดฟฟอนเดฟฟอนเด
front, guard rune front,
ฟฟอน
ยัง
guard rune front, guard rune
เดฟฟอนเดฟฟอนเด
ยังยัง
front, guard rune front,
ฟเดฟเดฟ
guard rune front.
ยัง
Come back. I'm here. You see that?
เดลูกิ้งเดลูกิ้งไปแคฟูฟอนไลน์
เฮดพิวเซอร์เฮดพิวเซอร์แคฟู
Come back, come back.
ยูเซอร์คัม แบ็ก
use your boot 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 เออ nice กัดรูน nice กัดรูน
คัมแบ็ก
nice กัดรูน
Come back, come back, come back,
สวยมากเลย
come back. Can you pull them in? No.
คลิกที่ Hellfire มันอะถ้า engage มันจะกดเสื้อตลอดเลยไอแอนเซอร์อะ
เคลียร์กาดอยู่ผม GA ตอนนั้นเอ็นเกตได้บ่อยมาก
อ๋อได้พี่
ถ้าน้องจะเห็นบัตรน้องเด้ง
ตอบให้ได้นะพี่เอาไหม
North east on the tank 5 4 3 2 1. North east on the tank now, on the tank now. Perma.
มาลุกมาลุกมาลุก
สวยฟอร์ด
มาลุกมาลุก
Come back, come back. Take west, take west, take west, take west.
ยังนะ
Ho ho.
ความยาวเอาข้างในมันจะเอาข้างใน
สวยฟอร์ด
ชาโล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บอดี้กลับมาบอดี้กลับมาบอดี้
ชาโล
กลับมาฮิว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 
Heal, heal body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 , heal, heal, heal,
ฟอนฮิวฟอนฮิวฟอน
heal. มี cooldown ยังมี cooldown ยัง
เหยียบได้เหยียบมาเหยียบมาแล้วชา โร่แทง
Heal. Look north east wall, look north east wall on me 5 4 3 2 1. North east wall now, north east wall. Come back, come back, come back.
GA ไปเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Come back, come back, come back.
โคตรเถียว
We chill here, we chill here, we chill here. Come back, come back here.
5 4 3 2 1 They haven't get right now.
โอเคโห
คิดนับได้นะคุณเมย์หอกสับปะรังเคนั่นอยู่
สปิริตใช่
เออเออเออ
ออกมาจากประตูนั้นอย่าไปยืนตรงประตู
Watch the
นั้น
tell me when you have UW, okay?
เข้ามาอีกเข้ามาลึกๆไอ้ของปูเดมเอาเบส
Pull, pull, pull them, pull them, pull them in, pull them in, pull them in.
ยัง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 มาเจ็ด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 เดี๋ยวลุก เลยลุกลุกลุก
Be careful, then get, shallow, then get, shallow. Ho,
ผม
Hold hold
ลายกันไป
hold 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 hold. Look, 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 look on watch D, on watch D five. เอ้า watch D. I told you when they have.
ไม่เป็นไรดึงขึ้นกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Come back, come back, pull wait, pull wait, pull wait. Save your W, save your W. I gonna engage on you.
5 2 1 มีละ
Be careful นะ
วีไลแคฟูนะยูเอ
You stay in the lord room, okay? Stay in the lord room, okay?
เหมือนเดิมนะ
Don't go, don't go, don't follow me. มึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
บอกว่าหลอดรูม
มันจะเชโลอ่ะ
อ๋อลูกพี่ผมขอโทษขอโทษขอโทษผมนึกว่านี่คือ
เฟกเฟกเฟก
เฟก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 
เฟก
ครับครับ Yo, you stay here in the
Fake. ไฮเซนเบิร์กระวัง
mortar room, okay? Stay in mortar.
They gonna get, they gonna get.
You front, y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 ou front. Good, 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 good. I gonna fake, I gonna fake, I gonna fake, I gonna fake. Yo, look shallow tank inside, look shallow tank inside. On the east, on watch D 5 4 3 2 1. On watch D now, on watch D now. Come back, come back, come back. Not bad, not bad, not bad. Come back.
สามเขาจะเอาหน้าเกตนะเขาจะเอาหน้าเกต
Come back, come
เขาจะเอาหน้าเกตนะ
Come back. Can you guard rune? Can you guard rune? Can you guard rune?
เตะให้พี่เกตแล้วนะ
เอ็งเกตเอ็งเกตโอ้โหกู
Walk in, walk, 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 walk.
เริ่มเบรก10 วิครับ
Walk, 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 walk. Can you catch? Can you catch?
ในคีที่ไหนแทงอินไซด์น่ะ
Hey, kidnap, kidnap, kidnap the tank. Inside 5 4 3 2 1. Inside now, inside now, inside now, inside now. Good hit. Come back, come back, come back, come back,
แคฟูโอเดอะวอแคฟูออนเดอะเกตแคฟูคิงโลกลับมากลับมาคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คเดลูกิ้งออนเดอะฟอน
ไม่มีเดฟ
Come back, come back.
ดึงยาวๆดึงยาวๆเพื่อนมึงหมดเล็บแล้วดึงยาวๆเพื่อนมึงหมดเล็บแล้ว
ไม่เป็นไรของมันเออ
ไฮเซนเบิร์กครับ GA ผมเจ็ดพี่ GA คูดาว
อืมอืม
มันพูมันพู
มันขึ้นไปตีประตูนอตอีทมันขึ้นไปตีประตูนอตอีท
เฮ้ยมึงจะเล่นตรงนั้นจริงดิเฮียเอาไหม
ขึ้นไปตีประตูนอตอีท
น่าสนใจนะ
มึงเอา ชาโลนี้ได้นะเนี่ยกูขึ้นไปเซ็ตให้
ไม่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 ต้องเบ็ดก่อนเฮ้ยมันเกตมันเกตได้นะได้นะเนี่ยใหญ่ๆเลย
มัน shallow Yo, yo, come, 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 come. I got a fake. Come, come, come. I got a fake.
ต้องโพ
Potion, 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 potion. I got a fake. Potion, I got a fake. Look, everything on me, everything on me, everything. 3 2 1. Everything on me now, everything on me now, everything on me now, everything
แล้วก็อย่ากระจุกกันตรงนั้นอย่ากระจุกกันตรงนั้น
โอเค good, good, good. แจ็คกี้ได้
แจ็คกี้ตาย
Come, come,
แคฟูแคฟู
เฮ้ยมันเกตมันเกตแล้ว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 
Potion ready, potion ready. What the fuck?
มีด้วยเหรอ
มีเหรอ
มีเหรอ
นี่เหรอ
แล้วพร้อมแล้ว ready แล้ว ready แล้ว
เข้ามาแล้วอยู่อีท
เขาเช็คดีเช็คดีให้เขาหน่อย
เก้า
เก้า
โอเคห่างกันสองตอนนี้
Yo, when you say when we walk them, right, don't stay close to the like here because they shallow you, right, and you cannot move away, right?
ระวังนะพี่ต๊อปเขาอยู่อีท
Come, take west more, take west more, take west more. Let them pass the choke.
พี่ไม่โดนพี่ไม่ตายหรอกไม่โดนแล้วตายหรอก
ครับ
มาแล้วดิสมามาแล้วอยู่หน้าโชคนี้
ใดๆก็ตาม ถ้าเหยียบไม่ติดอย่าเคาน์เตอร์อย่า headbutt เพราะบอลเสียเปรียบ
Save your potion, okay? You're gonna use a lot of potion. โอ้โห now they have chariot.
มีเมื่อกี้เขาก็มีครับ
Come wait. Yo, yo, I'm here, I'm here. Chill, chill, chill. Take west more, take west more.
เขาปูนอะไร
Okay. I want east screen.
เขาจะดึงออกเขาจะดึงออกเขาจะดึงไปเนินนั่นแหละ
I want the east side screen. X ผม can you change to snare, no?
W like อ๋อ yeah catch them พี่เปียวด้วยพี่เปียวเปลี่ยนเป็น W อันนั้นได้ไหมครับ W จับ
หมา
มานะจะติดลุกจะติดลุก
Be careful the justice okay be careful the justice Just hold just hold Chill just chill just chill
นี่มีมึงมีเบสล็อกเอาไว้สัตว์กูมันใช่ละคิโลไม่ทำงานเลย
กิโลเออกิโลไม่ดึงเลยกำลังจะพูดเลยโลดึงมันมาที ขอแบบแม่นๆได้ปะ
มันมาระวัง
Take come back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 
เนี่ยกระโดดมาเสิร์ฟมึงละ
เออ
หัวตดไปละระวัง
Be careful be careful be careful be careful
มันลุกมันลุก
เดนเกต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  Can
ไปแล้ว
Yo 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 inside inside 5 4 3 2 1 inside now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  drop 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 drop
สวย
Kill it don't let them go back don't let them go back don't let them go back Okay come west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 
สี่สาม
Come west we chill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 
หนึ่งมาละ
We chill be careful be careful they haven't get now Okay we walk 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 we walk
คิดนะ
We walk we walk Kidnap inside kidnap inside kidnap inside kidnap inside
มี
Kidnap inside kidnap inside kidnap inside kidnap inside
เอาอีบอล
เจ็ด
Walk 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 look inside on the west look inside the west 5 4 3 2 1 inside on the heart on on
อุ้ยตัวมาสวย
west come west come back west
หนึ่งมีละ
มี
Come back west come back west west and space west and space west and space
พูดเลยก่อนนะชาโลอยู่
การ รุน on my east การรุน on my east ไอ้บอดกลับไอ้บอดกลับมึงตายแน่ come back come back
เดนเกตเดนเกตเดนเกต
เดนเกตเดนเกต
not yet not yet โอเค fail เด fail เด fail ไปเลย
Heal me heal me heal me
ฮิว
Heal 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 cool down cool down cool down
บอลจะเอาที่ไหนบอกพี่มา
Heal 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 heal
มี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 ครับ
Heal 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 inside 5
ตีมึงทีเลย
4 3 2 1 inside on me now inside on me now inside on me now hit this hit this hit this come okay
มีแล้วมีเกตแล้วมันจะเกตนะมันจะเกตนะ
Space space space
เดี๋ยว looking be careful front line
Heal front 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 east be careful east be careful
Looking looking east
East be careful east be careful east be careful pull west pull west pull west pull back west pull back west pull back west
เขาเดินอีทยาวเดินอีทยาวเดินอีทยาว
Pull back west pull back west
Reset ก่อนให้เพื่อน reset
เราฆ่าแทงได้บ้างปะวะ
ระวังหินนี้
Pull back pull back west pull back west hold hold pull back west ลูกพี่ come west มาอีก come west มาอีก
แกฟูชาโลนะ
Be careful shallow
ชาโลเขาจะชาโล
เออ be careful be careful โอเคโอเค chill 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 จะ chill จะ chill จะ chill โฮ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 โทจะโทกินแบบกินแบบกินแบบโอเค chill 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 Pull west more pull west more pull west more pull west more be careful they
Fake fake fake
No be careful after กัดรุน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 ฮิมกัดรุนฮิม การลุ้นฮิมการลุ้นฮิม
เออ
เออโฮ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  just hold just hold can you kidnap them เนาะ kidnap them เนาะโอเคโฮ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  watch the have W right look on me inside 5 4 3 2 1 engage now engage now แม่งบิงไอ้เหี้ยเอ้ยสปาเพียงหินใส่ come back west come back west come back west.
มีละ They have
They haven't get now, they haven't get now. Come back, come back, come back. Yo, can you kidnap them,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  kidnap them?
They looking middle careful.
Be careful, they looking middle, be careful, they looking middle.
วิ10วิ10วิครับ
Space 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 space. Walk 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 walk.
เอเอได้ใหญ่มาก
Walk
มี
Walk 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 walk
เฟลแล้ว
บอลเสา
Walk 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 walk. Look east, look east, east five, east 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 inside 5 4 3 2 1. East on me now, east on me now. Be careful, be careful, be careful. สวย Take north, take north space, take north space.
มีเกียรตินะ They have เป็นเกียรติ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 
Take my west side, take my west side, take my west side, take my west side. พี่ฟอร์ตีเอามาน้ำบ้างนะพี่ Come west, come west, come west.
10วิ10วิครับ
Come west. เดนเกตเดนเกตเดนเกต Walk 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 walk. Full CCM, full CCM, full CCM.
เวท
Walk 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 walk. Take north side, take north side.
บอลบอลรอรอรอโดนเกียรติรอบรอโดนเกียรติรอบ
เออเออรู้แล้วโย potion ready โอเค potion ready. Walk walk walk.
They have มี They have เป็นเกียรติ They have เป็นเกียรติ
Be careful, be careful. โช
มันจะเทิร์นนะมันจะเทิร์นนะ
Be careful, they can turn, be careful, they can turn. Walk walk.
เอาได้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 
Walk south east 5 4 3 2 1. On me now, on me now, just on me, just on me.
They have
Take north west, take north west, take north west, take north west. Back skin, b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 ack skin. Come back north west, come back north west, come back, come back north west, come back. Yo, full walk back, full walk back. เอาเอ็กผม walk back.
They looking shallow, they looking shallow.
เดี๋ยว shallow เดี๋ยว shallow เดี๋ยว shallow เดี๋ยว shallow.
อยู่หน้าอยู่หน้า
Walk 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 walk. CC เดม CC เดมแทง CC เดมแทง CC
จังหวะเนี้ยมึงต้องใช้แล้วต้องใช้สไปต้องใช้ผู้คน
เออเออสไปสไปต่อยสไปต่อยสไปไปสไปสไปต่อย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 ลุกน็อตลุกน็อตลุกน็อตชโลมีลุกน็อตชโลมี 5 4 3 2 1 น็อตชโลมีน็อตชโลมีน็อต good hit, good hit, good hit.
อย่าไปชก
ระวังโอ้วอลแคฟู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 วอลเดี๋ยวลูกกิ้งเดี๋ยวลูกกิ้ง
เดนเกตเดนเกตเดนเกตยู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  walk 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 now, walk now. Full CC เดม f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 ull CC เดมกัดลูกน็อตชกกัดลูกน็อตชก walk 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 คอมีคูดาว walk คอมีคูดาวคอ
ห้าวิห้าวิห้าวิ
โพชั่นขึ้นมา
โชกได้ไหม
Walk potion potion 5 4 3 2 1. On me now, on me now. Be cap, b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 e cap.
นะเดี๋ยวแฮปเกียรตินะ
Space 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 ball space ball space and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  ball. Walk into them space, walk into them space, walk into them space. เดนเกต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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ฟอนฮิวฟอนฮิวฟอนฮิว
อย่าไม่ติดมันเปะมันเพี้ยนแล้ว
โอ้โห
เอาปีเหยียบมาเท้าเท้าเท้าแบ็คไลน์ทั้งหมดเลยโอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เกียรติกูตายแล้ว
เฮ้ยจีจีแล้วจีจีแล้วไอ้เหี้ย
Stop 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 stop.